สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ ห้าสิบเก้า จักรพรรดิเจินเหยียนและหลัวเฟิง ภายในเมืองเคออสซิตี้อันเก่าแก่ก็สงบสุขเช่นเคยผู้ส่งสารสีม่วงสามคนกำลังเดินอยู่บนถนนและมาถึงบ้านของจักรพรรดิทรูยานหรือเจินเหยียน มันคือผู้ส่งสารสีม่วงของผู้นำพริมอลเคออสซิตี้ ผู้ส่งสารสีม่วงอยู่ที่นี่ ผู้ส่งสารที่เห็นบ่อยที่สุดมักสวมชุดสีดำ นักเรียนบางคนในบ้านของจักรพรรดิทรูยานตกใจเพราะพวกเขาแทบไม่เคยเห็นการมาถึงของผู้ส่งสารสีม่วง พวกเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น ไปบอกครู หลังจากนั้นไม่นานจักรพรรดิทรูยานก็ออกมาทักทายพวกเขาด้วยตัวเอง เขายังงงงันเขาพูดว่าผู้ส่งสารสีม่วงสามคนอยู่ที่นี่เลยหรือ ผู้ส่งสารสีดำเพียงคนเดียวมาก็พอแล้วจะส่งผู้สื่อสารสีม่วงสามคนมาที่นี่เพื่ออะไร ยินดีด้วยจักรพรรดิหอยานผู้ส่งสารที่สูงที่สุดหัวเราะยินดีด้วย อัศวินสีม่วงอีกสองคนหัวเราะตาม ทำไมคุณถึงแสดงความยินดีกับฉัน มานั่งข้างในสิ จักรพรรดิเจินเหยียนได้นำผู้ส่งสารทั้งสามเข้าไปในห้องโถง และนักเรียนหลายคนก็เสิร์ฟไวน์และผลไม้พวกเขาจากไปหลังปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเด็นสำคัญบางประเด็น เหลือเพียงผู้ส่งสารสามคนและจักรพรรดิหอยานในห้องโถง เป็นข่าวที่ดีมากผู้ส่งสารร่างสูงส่งกล่องเหล็กออกมา อะไรจะลึกลับขนาดนั้น จักรพรรดิทรูหอยานรับและเปิดมัน มีแผ่นหินหกเหลี่ยมอยู่ข้างในซึ่งแกะสลักเป็นรูปเทพเจ้าสัตว์ร้ายคำราม จักรพรรดิทรูหอยานมึนงงตกใจและมือของเขาเริ่มสั่นเขาหยิบแผ่นศิลาขึ้นมาดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาสัมผัสได้นี้ราวกับว่าเขากังวลว่ามันเป็นภาพหลอน เสียงของเขาสั่นเครือในขณะที่เขาพูด โทเค็นมรดกเทพอสูร โทเค็นมรดกเทพอสูร ร่างกายของจักรพรรดิทรูหอยานสั่นสะท้าน ในที่สุดฉันก็มีโอกาสในที่สุด เขาติดอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายสำหรับสิ่งที่รู้สึกเหมือนเวลาไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าโทเค็นจะช่วยเขาได้มากแต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้มันมา โทเค็นนั้นหายากมากในจักรวาลเนื่องจากเป็นมรดกที่พิเศษที่สุดของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ บางทีอาจมีโทเค็นเพียง สองสาม ประเภทในเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเผ่าพันธุ์จำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในอนาคต โทเค็นจะได้รับภายใต้สถานการณ์บางอย่างเท่านั้น เขาไม่สามารถฝ่าฟันขั้นสุดท้ายได้หากไม่ได้รับโทเค็น มันเป็นเพียงขั้นตอนเดียวแต่มันก็เหมือนช่องว่างที่แยกจักรพรรดินับไม่ถ้วนออกจากอัศวินแห่งจักรวาล ขอบคุณหัวหน้าเมือง Primal Chaos จักรพรรดิทรูหอยานคุกเข่าด้วยความตื่นเต้น ขอบคุณผู้อาวุโสฉันจะพยายามเป็นอัศวินแห่งจักรวาลและทำตามความคาดหวัง ได้โปรดลุกขึ้นเถิดผู้ส่งสารสูงช่วยจักรพรรดิทรูยานให้ลุกขึ้น จักรพรรดิทรูหอยานตื่นเต้น มันไม่ได้มาจากการแข่งขันแต่มาจากลูกศิษย์ของคุณหลัวเฟิง หลัวเฟิง ทรูยานเอ็มเพอเรอร์ตกตะลึง ใช่ลูกศิษย์ของคุณหลัวเฟิง ผู้ส่งสารร่างสูงพูดต่อ ฉันกำลังรับใช้ผู้นำ Primal Chaos City ในภูมิภาคลับ Primal Chaos City ผู้นำขอให้เรามาที่นี่โดยตรงและมอบสิ่งนี้ให้กับคุณ สำหรับหลัวเฟิงเขายังคงอยู่กับท่านผู้นำ Primal Chaos City Leader ในภูมิภาคลับปฐมภูมิ เขาไปเอาเหรียญมาได้ยังไง จักรพรรดิทรูยานมีความรู้สึกสงสัย ลูกศิษย์ของฉันกำลังเดินไปตามทางของเทพสัตว์ และเขาสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นนี้กับอย่างอื่นได้อย่างแน่นอน ทำไมเขาถึงให้สิ่งนี้กับฉัน จักรพรรดิทรูยานคุณมีนักเรียนที่ยอดเยี่ยม เราจะไม่อยู่นานเนื่องจากเราต้องกลับไปรายงาน ผู้ส่งสารตัวสูงกล่าว พวกเราจะพาตัวเองออกไป ผู้ส่งสารทั้งสามคนจากไป ทรูยานเอ็มเพอเรอร์รู้สึกเบิกบานใจและวิตกกังวลแม้ว่าเขาต้องการโทเค็นมานานแล้ว แต่เขารู้สึกว่ามันมากเกินไป ทรูยานเอ็มเพอเรอร์เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนจริงและส่งอีเมลสิบฉบับถึงหลัวเฟิงก่อนที่จะมาถึงที่คฤหาสน์ของหลัวเฟิงในภูเขายูเซียง หลัวเฟิง จักรพรรดิทรูหอยานตะโกนซึ่งทำให้คนรับใช้และทหารยามทุกคนงงงัน ครูหลัวเฟิงรีบออกจากห้องโถง มากับฉัน ทรูยานเอ็มเพอเรอร์คว้ามือหลัวเฟิงและเข้าไปในห้องโถงทรูยานเอ็มเพอเรอร์แทบรอไม่ไหวที่จะตะโกนนะว่า คุณได้โทเค็นมาจากไหนคุณได้มันมาจากเผ่าพันธุ์คุณไม่รู้เหรอว่ามันสำคัญสำหรับคุณแค่ไหน คุณกำลังเดินตามเส้นทางของเทพเจ้าอสูร จักรพรรดิทรูหอยานกระสับกระส่ายเพราะรู้ว่าเขาแลกอนาคตเพื่อเขาถึงแม้ว่าฉันจะเข้าสู่ดินแดนแห่งมรดก ได้โปรดฟังก่อนเถอะอาจารย์ หลัวเฟิงกล่าว ฉันได้มันมาเองแทนที่จะได้มันมาจากเผ่าพันธุ์ คุณได้รับเองเหรอ จักรพรรดิทรูหอยานตกใจ มันไม่ง่ายเลยที่จะได้รับเมื่อผู้มีอำนาจคนอื่นๆพบมันพวกเขาจะใช้พลังของพระเจ้าเพื่อเจาะทะลุและแยกแยะว่ามันสำคัญแค่ไหน โดยปกติพวกเขาจะมอบมันให้กับเผ่าพันธุ์ของพวกเขา นั่นเป็นวิธีที่โทเค็นส่วนใหญ่จัดขึ้นโดยการแข่งขัน จริงๆ ฉันรับมาเอง หลัวเฟิงกล่าว ลองคิดดูฉันมอบสิ่งนี้ให้คุณในมือของ Primal Chaos City หากฉันได้มันมาจากเผ่าพันธุ์ของเราจริง Primal Chaos City จะไม่ยอมให้ฉันทำเช่นนั้น นั่นก็สมเหตุสมผล ทรูยานเอ็มเพอเรอร์พยักหน้า ผู้นำเมือง Primal Chaos จะไม่ยอมให้คุณทำ ใช่ครับอาจารย์หลัวเฟิงกล่าวต่อมันไม่ยากสำหรับฉันที่จะได้รับโทเค็นจากการแข่งขันของเรา โดยพิจารณาจากศักยภาพของฉันและฉันมีคุณสมบัติมากพอที่จะได้รับโทเค็นแม้แต่จักรพรรดิ Seven Blade Emperor ที่มีความสามารถน้อยกว่าฉันก็สามารถได้รับได้ ทรูยาน Emperor พยักหน้าและจองมองอย่างไรก็ตามฉันต้องกลายเป็นอมตะเพื่อรับโทเค็นอยู่แล้ว อัญประกาศคู่อย่ากังวลเรื่องนั้นเลยครับอาจารย์หลัวเฟิงยิ้มลืมไปหรือเปล่าว่าฉันคือจักรพรรดิเบดริเวอร์อาจารย์ ฉันมีพลังมากพอแล้วที่จะได้รับมันและผู้นำเมือง Primal Chaos จะยื่นคำร้องให้ฉันเขาบอกฉันว่าจะสำเร็จหากเขาปรากฏตัวและเสนอความเป็นอัจฉริยะของฉัน ทรูยาน Emperor ถอนหายใจผู้นำ Primal Chaos City เป็นผู้ปกครองจักรวาลเสมือนจริงโอเคเขาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ฉันได้รับประโยชน์มากมายจากคุณมันเป็นแค่เค้กชิ้นหนึ่งหลัวเฟิงยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้จักรพรรดิทรูหอยานกลับไป ลึกลงไปในดินแดนลับดึกดำบรรพ์แม่น้ำพันสมบัติรายล้อมไปด้วยดวงดาวหลัวเฟิงนั่งอยู่บนพระราชวังแห่งหนึ่งและมองดูแม่น้ำจากระยะไกลเขานึกย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ผู้นำเมือง Primal Chaos City บอกเขา หลัวเฟิงนี่คือวันที่เราจะรู้ว่าคุณจะได้รับโทเค็นหรือไม่ถ้ามันล้มเหลวคุณจะต้องรอจนกว่าคุณจะกลายเป็นอมตะฉันหวังว่ามันจะสำเร็จ ฉันจะทำสำเร็จหลัวเฟิงกล่าวขณะที่เขานั่งบนสุดของวังโดยไขว้ขาดินแดนมรดกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษน่าตื่นเต้นจริงๆ เวลาผ่านไปหลัวเฟิงเริ่มกังวลกับการรอคอยอย่างไรก็ตามเขารู้ว่าผู้อาวุโสจากพลังทั้งห้าของเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเจรจาการตัดสินใจพวกเขาจะยอมหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นานหลัวเฟิงก็ได้ยินเสียงที่สงบหลัวเฟิงหลัวเฟิงหันกลับมาและเห็นผู้นำ Primal Chaos City ถือแท่งหินที่ขรุขระมาด้วยหัวใจของหลัวเฟิงเต้นผิดจังหวะเนื่องจากเขารู้ว่าการประชุมสิ้นสุดลงและมีการตัดสินใจแล้ว หลัวเฟิงยืนขึ้นและทักทายเขาครูการประชุมจบลงแล้วผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าวฉันบอกได้เลยจากสีหน้าของคุณว่าคุณกังวลแค่ไหนใจเย็นๆเพราะข่าวดีได้รับการอนุมัติและตัวตนของคุณในฐานะจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับปรมาจารย์แห่งจักรวาลแห่งเผ่าพันธุ์ของเราพวกเขาล้วนแต่ไม่คิดว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ หลัวเฟิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว ขอบคุณครับอาจารย์หลัวเฟิงกล่าวฉันจะไม่ทำให้คุณและเจ้านายอื่นๆของจักรวาลผิดหวัง อย่าทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ผิดหวังผู้นำเมือง Primal Chaos หัวเราะออกมาโทเค็นจะถูกส่งถึงคุณภายในสองวันและฉันได้บอกครูยานให้มาที่พื้นที่ลับดึกดำบรรพ์เพื่อพบกับคุณคุณจะไปที่ดินแดนแห่งมรดกด้วยกัน ครับอาจารย์ หลัวเฟิงร่าเริง และไม่นานโทเค็นก็มาถึงหลังจากผ่านไปเพียงวันเดียว เหรียญมรดกเทพอสูร หลัวเฟิงเริ่มตรวจสอบแผ่นโลหะหกเหลี่ยมในมือของเขา มีรูปสลักจิ้งจกเขาเดียวบนแผ่นจารึก ซึ่งเป็นเทพสัตว์ร้ายแห่งบลาดริเวอร์เวิลด์อย่างไรก็ตามมันไม่ได้แตกต่างไปจากที่หลัวเฟิงเคยได้รับมาก่อน และไม่มีกฎใดๆ โลหะช่างวิเศษเหลือเกินข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน หลัวเฟิงสัมผัสและเจาะเข้าไปด้วยพลังวิญญาณของเขา ข้อมูลดังกล่าวกระทบจิตใจของเขาทันที